EP ที่ 2 แล้วนะคะ ที่จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตกันที่คามากุระค่ะ
มาดัดแปลงทำเป็นแบบร้านกาแฟเนี่ยนะ พื้นที่สามเหลี่ยมจริงนะทุกคน เป็นร้านกาชาปอง น่ารักอะมีลูกกาชาปองอยู่หน้าร้าน รถ Grab นะคะ Grab สไตล์ญี่ปุ่น นี่มีแบบนี้2คันเลย น่ารักอะ มันให้กลิ่นอายความเป็นแบบท้องถิ่นท้องถิ่นนะ เราก็จะเห็นวิวทะเล วิวเอโนชิมะนะคะ ฟูจิซัง ฟูจิซัง
สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุง คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ที่จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตกันที่คามากุระค่ะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่น และอยู่ไม่ไกลจากโตเกียวนั่งรถไฟเพียง 50 นาทีก็มาถึงแล้ว 1 วันก็เที่ยวคามาคุระได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันต่อในคลิปได้เลย
นะคะก็เป็นอีกหนึ่งถนนนะที่อยู่ทางด้านฝั่งเวสต์ของสถานีนะคะ ตรงโซนนี้ก็จะมีร้านค้าอย่างด้านซ้ายมือเนี่ยก็เป็นร้านเสื้อผ้ามือสองนะคะ เป็นพวกแบบเสื้อทีเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ถนนเนี้ยค่อนข้างกว้าง ก็ไม่เชิงว่าเป็น walking street นะ มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมา แต่ว่ามีร้านค้าแบบขายของน่ารักกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆชอบ
แมวดูแมวอ้วน
เนโกซาลอน ถ้าเพื่อนๆชอบก็แวะมาได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบพวกร้านเสื้อผ้า ร้านขายของกระจุกกระจิกนะคะ ร้านเล็กร้านน้อยแทรกตัวอยู่ตรงนี้นะ ก็อยู่คนละฝั่งกัน โอ้ อันนี้ขายไหมพรมนะคะ นี่ขายไหมพรม เขาก็จะอยู่คนละฝั่งกันกับโคมาชิโดริเนาะ นี่มีร้านเค้กแบบน่ารักน่ารัก จะบอกว่าเมืองนี้คาเฟ่เยอะมากๆนะ ตรงฝั่งเนี้ยร้านอาหารที่แบบเป็นพวกอาหารที่ทำสดๆและให้รับประทานอ่ะจะค่อนข้างมีน้อยกว่าทางฝั่งโคมาชิโดรินะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกร้านแบบร้านค้าจริงจังอะนะ เออตรงนี้ก็ชิลดีนะพี่โอ๊บ
อืม
อ๋อตอนแรกเราจะชวนพี่โอ๊บมากินแถวนี้แหละ มันจะให้กลิ่นอายความเป็นแบบตะวันตกหน่อย อย่างอันเนี้ยเป็นร้านกาแฟที่เขาเอาเครื่องบดเครื่องคั่วมาไว้ข้างหน้าร้านเลยนะ เออมันดูแบบน่านั่งดีอะแล้วตัวร้านเองก็แบบมีพื้นที่สามเหลี่ยมนะเขาเอามาดัดแปลงทำเป็นแบบร้านกาแฟเนี่ยนะ พื้นที่สามเหลี่ยมจริงนะทุกคน อันนี้ก็คือกาชาปองนะคะ เป็นร้านกาชาปอง น่ารักอะมีลูกกาชาปองอยู่หน้าร้าน ส่วนเสื้อผ้าที่ขายในย่านนี้นะ มันก็จะมีความ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความใส่สบายๆนะคะ แล้วก็เป็นคาเฟ่ homemade เรียกที่ว่าคนขายน่ารักมากเลยรับแขก เนี่ยมันก็จะมีกลิ่นอายแบบตะมุตะมินะ นี่จิว่า เป็นร้านกาแฟคาเฟ่ผสม โอ้มีขายชุดว่ายน้ำด้วย อุ๊ยนี่มีร้าน กาแฟซ่อนอยู่นะ อยู่ข้างในทุกคน คือเกือบเดินเลยไปแล้วนะ โอ้มันก็เดินได้ สบายๆนะคะ อันนี้ก็ร้านขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ Recycle Shop ร้านรองเท้าอะไรแบบเนี้ยนะ ถ้าใครชอบกลิ่นอายบรรยากาศแบบนี้ก็มาเดินทางฝั่ง West ของสถานีนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นร้านเสื้อผ้า ด้านล่างก็ทำเป็นร้านค้า ด้านบนน่าจะเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ อุ๊ยร้านนี้ตะมุตะมิมาก มีความฟรุ้งฟริ้งนะ มีความซักก้า น้องหมี คาวาอี้มาก อันนี้ตู้กดน้ำ ราคาก็เราไปซื้อในสะดวกซื้อดีกว่า ส่วนนี้เป็นร้านขายเหล้านะคะ ขายสาเก มีรูปพระอยู่ที่ขวดเลย มีร้านขายต้นไม้ อุ๊ยร้านนี้น่ารักอ่ะ ขายกระเป๋า Enoden ด้วยพี่โอ เนี่ย เป็น ร้อน ร้อนมาก ทางฝั่ง West ของสถานีอะค่ะ ร้านมันจะแบบมีความน่ารักนะ มีความแบบ trendy มีความทันสมัยนะคะ บรรยากาศก็จะค่อนข้างแตกต่างกับทางฝั่ง East นะ นี่อย่างอันนี้ก็เป็นแบบคามากุระ Good Luck อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เป็น ร้านขาย มินิมาร์ทนะคะ แบบดั้งเดิม อันนี้ก็ร้านขายกระเป๋านะคะ โทโยโอกะคาบังนะ มีความ unique จัง โอ้ อันนี้รถ Grab นะคะ Grab สไตล์ญี่ปุ่น นี่มีแบบนี้2คันเลย ก็ร้านอาหารในญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้แบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีตัว balance ด้วย คุณลุงพกวิดีโอ เอ้ยไม่ใช่พกวิทยุแล้วก็เปิดเพลงนะคะ ระวังรถนะคะ อันนั้นแบบขยะล้นอะ อ๋อ นี่บ้านเรือน อันนี้เขาทำโมเดลบ้านนะคะ น่าจะเป็นบริษัทสร้างบ้านแน่เลย แต่ก็จะมีโมเดล โอนาริมาชิ ถนนนี้เรียกว่าโอนาริมาชิ อ้าวนั่นไงป้ายถนน <laughs> Enoden โอนาริมาชินะ โอ้ สถานี ฮาเซนะ
อ๋อ นี่สถานีฮาเซแล้วนะครับ เป็นสถานีที่ เพื่อนๆจะมาเที่ยววัดหลวงพ่อโตใช่ไหม
โคโตคุจิ
โคโตกุจินะ ก็ต้องมาลงที่นี่กันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูรถไฟเข้ามานะ อันนี้เป็นอาเล่ของ เราข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าไหม
ไปดิ
นี่นะครับ รถไฟมาแล้วนะ
รถไฟสายคลาสสิกแห่งคามากุระต้องรถไฟสายนี้ค่ะ ที่มีชื่อเต็มๆว่าเอนโนชิมะเดนเทสึไลน์หรือเราจะเรียกสั้นๆว่า Enoden นะคะ ซึ่งจะวิ่งจากสถานีคามากุระและไปสิ้นสุดที่สถานีฟูจิซาวะค่ะ
นี่นะครับ
อันนี้รถไฟเขาก็มารับคนนะคะ คลาสสิกมากเลย
เป็นระยะทางทั้งหมด 10 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มีสถานีทั้งหมดเนี่ย 15 สถานี นอกจากนี้นะคะ รถไฟสายนี้ยังเป็นรถไฟที่เป็นที่จดจำให้แฟนคลับมาตามรอย อย่างอนิเมะเรื่อง Slam Dunk Sweet Blue Flower Super Cub เป็นต้นค่ะ
นี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะ แต่แดดแบบเปรี้ยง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 มากทุกคน สาวแซ่บก็มาเดินบน ถนนหลักนะคะ เนี่ย มันร้อนแบบไม่ไหวจริงๆนะ จนต้องกางร่มกันนะคะ ผู้ชายแมนๆวิวลุงก็แบบโอ้ไม่ไหวเลย <sighs> เริ่มร่มแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราข้ามไปเดินฝั่งนู้นกัน ตอนนี้เราก็ เดินมายังถนนหลักนะคะ ของ ย่านฮาเซนะ แต่ไม่รู้จะไปทันวัด ทันหลวงพ่อโตหรือเปล่านะ เขามีสองที่นะคะ มีฮาเซเดระนะคะ ที่เป็นที่ประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิม อันนั้นสาวแซ่บคิดว่าคงน่าจะไปไม่ทันนะ เพราะว่ามาเย็นมากๆนะ อันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เอาไว้ ให้หายคิดถึงนะ หน้าร้อนอย่ามานะทุกคน <laughs> ไม่งั้นจะเป็นเหมือนสาวแซ่บ ดีหน่อยที่ถนนตรงเส้นนี้นะคะ แบบ ตึกมันบังอะนะ บังแดดก็เลยทำให้เราแบบพอเดินได้แบบโล่งๆนิดนึง นี่เราก็เดินสวนกับประชาชีที่เขามาก่อนนะคะ เขากำลังจะกลับ ส่วนเราเพิ่งมาถึงยามเย็นนะคะ พวกร้านค้าต่างๆก็เริ่มทยอยปิดร้าน นะคะ ขนาดนี้มาวันธรรมดานะเนี่ย ถ้ามาแบบเสาร์อาทิตย์นี่แน่นน่าดูนะคะ อุ๊ยมีขนมโมนากะน่ากินจัง ถ้าขับรถมาก็หาที่จอดรถยากนิดนึง รู้สึกเลยตรงพระใหญ่ก็จะมีนะคะ แต่ถนนมันจะแบบค่อนข้างแคบแล้วก็รถจะติดหน่อยนะคะ ตอนนี้สาวแซ่บก็มาถึงบริเวณหน้าวัดโคโตกุจินะคะ แต่ว่าเรามาไม่ทันนะทุกคน ก็เขาปิดแล้ว <laughs> ด้านในนะคะ ตรงปลายมือของสาวแซ่บนะ เราก็ได้เห็นพระพุทธรูปนะคะ หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อโตนะคะ ไดบุสึนิดนึงเราก็เลยขอพรกันตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาคามากุระอีกก็เดี๋ยวจะแวะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันอีกนะคะ วันนี้เราก็ขอพรกันตรงนี้ก่อนเนาะ ส่วนด้านหน้าของโคโตคุจินะคะ เขาก็มีต้นโมมิจินะ ในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีตรงนี้ก็น่าจะสวยน่าดูเลยนะ ส่วนด้านในเขาก็มีต้นซากุระเช่นกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าสาวแซ่บมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโฉมหน้าของผู้ผิดหวังนะคะ รถไฟมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะไป นั่งรถไฟกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟสาย Enoden นะคะ เราก็นั่งจากสถานีฮาเซนะ เดี๋ยวเราจะไปลงที่คามากุระโคโกมาเอะนะคะ ก็นั่งไปประมาณ 1 2 3 4 สถานีนะคะ ก็จะไป จุดถ่ายภาพนะคะ ในมังงะเรื่อง Slam Dunk นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศริมทางรถไฟนะคะ ที่เราจะเห็นได้นะ เนื่องจาก รถไฟขบวนนี้ค่อนข้างแน่นนะคะ เราก็เลยได้ตั๋วยืน
お待たせいたしました。次は極楽寺、極楽寺でございます。お出口は左側です。 The next station is Gokurakuji, EN11.
นี่เราก็จะเห็นเส้นทางรถไฟกับบ้านคนแบบอยู่ติดกันเลยนะคะ อันนี้ลอดใต้สะพาน แล้วก็บนรถไฟอ่ะเขาก็จะมีพูดภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลในส่วนนี้ แล้วก็มีป้ายนะคะ ป้ายที่เขาจะบอกว่าอยู่ตรงไหนนะคะ มีภาษาจีน ภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นค่ะ อันนี้แบบ วิ่ง มาโผล่ถนนแล้ว เป็นรถไฟขบวนสั้นๆนะคะ มีความท้องถิ่น นี่เราก็จะเห็นบรรยากาศนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนแถวนี้นะ อันนี้สถานีชื่อว่าโกกุระกุจินะคะ
น่าจะเคยเป็นวัดมาก่อน
แถวนี้วัดเยอะ เพราะว่าเขาเป็นเมืองหลวงเก่าใช่ไหม นะคะ รถไฟออกแล้ว จอดเร็วแล้วก็ออกเร็วมาก ก็นั่งรถไฟสายนี้เราสามารถใช้ซุยกะก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อ ticket ของเขาก็ได้นะ ถ้าสาวแซ่บจำไม่ผิดเหมือนเขาจะมี one day ticket ด้วยนะคะ อันนี้เป็นบ้านริมทางรถไฟที่แท้ทรู ก็มีทั้งบ้านเก่าและบ้านใหม่ผสมปนเปกันไปนะคะ กำแพงนี้แบบห่างกับรางนี่ ระยะประชิดมาก ตอนนี้รถไฟก็กำลังจะเลี้ยวนะคะ เลี้ยวไปทางกล้องที่เราถ่ายเนี่ยก็คือเป็นทางภูเขานะ อีฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่เราไม่ได้ถ่ายอันนั้นก็คือเป็นฝั่งทะเล นี่เราก็จะเห็นแบบ เป็นโซนทั้งบ้านเรือนคนและ แล้วก็โซนติดถนนนะคะ เนี่ยเมื่อกี้เราวิ่งในรางรถไฟอยู่ดี อ้าวนี่รถไฟมาวิ่งคู่กับถนนมีรถด้วยอยู่ข้างๆนะคะ มีทั้งรถมีทั้งรางรถไฟนะ ร่วมด้วยช่วยกันนะ ใช้ถนนด้วยกันนะคะ อ้าว รถเร็วกว่ารถไฟ ก็รถไฟขบวนนี้เขาจะวิ่งด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แสงเหมือนใน Slam Dunk เลย
<laughs> สวยมากนะคะ
สวยมากเลย เจอ
อันนี้ก็คือเป็นจุดแวะจอดรถ ถ้าใครจะมาก็มาจอดรถตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินเล่นได้
นี่เราลงสถานีต่อไปแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้อีกอันหนึ่งนะคะ มันก็จะมีความแบบโรแมนติกเบาๆ เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า drive in นะ มีพวกคาเฟ่ริมทางอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเหมือนพวกนี้เลยอ่ะ
อันนั้นเอโนชิมะใช่ไหมฟูจิซังบ้าอันนั้นอะ
เหมือนริเวล่าเลยอ่ะ
ใช่ฟูจิซังไหมมองไม่เห็น
ใช่ใช่อย่าไปมองพระอาทิตย์
น่าจะฟูจิ
ตาบอดเลยอะ
น่าจะฟูจิเมื่อกี้
ตาบอดชัด
お待たせいたしました。次は七里ヶ浜、七里ヶ浜でございます。お出口は左側です。 The next station is Shichirigahama, EN9.
ก็ตรงนี้จะเป็นวิวบ้านคนนะคะ หลังจากบ้านคนก็จะเป็นทะเลนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิซังได้นะ แต่ว่ามันเป็นวิวที่ย้อนแสงเนาะ อาจจะแสบตานิดนึงนะทุกคน แล้วเราก็กำลังจะลงรถไฟสถานีต่อไปนะคะ ที่มีชื่อว่าคามากุระโคโกมาเอะนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง spot หนึ่งไฮไลท์ที่ได้รับความนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวแล้วก็คนญี่ปุ่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นฉากหนึ่งในหนังอนิเมะนะ ในมังงะ ไม่ใช่ในหนังเนาะ ในมังงะเรื่อง Slam Dunk นะคะ
ไม่เห็นนะฟูจิ
รถไฟบังอ่ะ
ไม่มี
อันนี้เป็นเกาะแล้วฟูจิอยู่ตรงนี้ขวามือ
ไม่มีไม่มี มองไม่เห็น
ก็เมื่อกี้โปสเตอร์ฟูจิเรือนราง
ไม่เลื่อนอะมองไม่เห็น
เดี๋ยวเราจะลงแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีคามากุระโคโคมาเอะแล้วนะคะ โอ้โห ประชากรเยอะมากนะทุกคน อันนี้น่ารักอ่ะ เป็นป้ายโฆษณานะคะ แล้วก็บรรยากาศสถานีรถไฟแบบว่า local มากทุกคน น่ารักอ่ะ มันให้กลิ่นอายความเป็นแบบท้องถิ่นนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้แบบเย็นเย็นมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าในช่วงฤดูร้อนนะเนาะ มันก็เย็นๆนะดี อันนี้เป็นป้ายแบบคลาสสิกนะคะ เราก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนิดนึง นี่คามาคุระโคโคมาเอะนะคะ มีป้ายดิจิตอลด้วยเนี่ย มีภาษาอังกฤษนะ บอกว่ารถไฟจะมาเมื่อไหร่ จะไปที่ไหนยังไงอะไรยังไงนะ ให้ detail รายละเอียด ส่วนมุมนี้ก็เป็นมุมที่สวยงามนะคะ เพราะตรงนี้เวลาถ่ายรูปเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ เราก็จะเห็นวิวทะเล วิวเอโนชิมะนะคะ เนี่ย รางรถไฟติดกับถนนนะ แล้วก็คนเดินด้วย โอ้โอเค เดี๋ยวเราออกกันนะคะ เคยแต่นั่งรถผ่าน ไม่เคยแวะเลย อันนี้แบบครั้งแรกนะ ใช่ไหม อ๋อ IC แปะตรงนี้ เรียบร้อย เอามีห้องน้ำด้วยนะคะ ไป อันนี้น่ารักมากเลย เป็นป้ายสถานีนะคะ คามากุระโกโกไมเอะนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันนะคะ มันจะมีจุด ที่เวลารถไฟวิ่งผ่านนะคะ แล้วก็ คนชอบมาถ่ายรูปกัน ก็คือตรงที่คนเยอะๆเนี่ยแหละ เขาก็ตอนนี้นะคะ เขาห้ามลงไปยืนบนรางรถไฟนะ โดยมากเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ อาจจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยผสมมาอย่างพวกเราก็ได้ เราไปดูกัน อันนี้ก็มีคุณตำรวจนะคะ รถคุณตำรวจก็มา จอดตรงนี้แล้วก็คอยประกาศห้ามเตือนนะคะ อยู่ตลอดเวลา อ๋อ นี่นะคะ แล้วเขาก็เอาหนามแหลมๆนะคะ มาวางบนรางรถไฟจริงๆด้วยนะทุกคน เพื่อไม่ให้คนเนี่ยลงไป บนรางรถไฟนะคะ นี่นะคะ ก็มุมนี้ก็เป็นมุมที่สวยงามอีกมุมหนึ่งนะคะ ส่วนภาษาที่เขาประกาศนะคะ ก็คือเป็นภาษาจีนค่ะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นพิกัดในการถ่ายรูปนะคะ มุม Slam Dunk นะ สังเกตได้จากนักท่องเที่ยวนะคะ ชาวต่างชาติเนาะ โดยมากเป็นชาวต่างชาตินะก็มายืนกันที่จุดนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างอันตราย เวลาเรามาถ่ายรูปอะเราต้องคอยระมัดระวังนะคะ อย่าไป ยืนกลางถนน เพราะว่ารถเนี่ยมันลงมาจากเขานะ มันก็พุ่งมาชนได้ตลอดเวลานะคะ ก็ความปลอดภัยต้องมาก่อน เมื่อกี้คุณตำรวจเขาก็ประกาศนะคะ ทั้งภาษาญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีเปิดแบบเป็น warning ภาษาจีนให้ด้วยนะคะ เราก็ดูรถลาให้ดีๆ แนะนำให้เอาเลนส์ซูม <laughs> เวลารถไฟวิ่งผ่านเราก็ซูมรถไฟไปนะ
อ๋อเดี๋ยวต้องรอรถไฟด้วยนะ
ใช่ รอรถไฟนิดนึง ก็ถ้าไปยืนใกล้ๆก็ได้นะคะ แต่ถ้าเรามีเลนส์ซูมก็มาซูมไกลๆ มันก็ได้วิวสวย มันถ่ายยากนิดนึงอะนะ แล้วตอนนี้กลายเป็นแบบว่าสปอตท่องเที่ยวเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมคะ ดังนั้นคือทุกคนก็มา
นี่
อันนี้นะคะก็เป็นภาพฉากหนึ่งของ Slam Dunk นะคะ เดี๋ยวต้องมีคนยืนทำท่านี้แน่เลย <laughs> เดี๋ยวเรารอดู
อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายจากตรงมุมนี้ไปนะ รอรถไฟ
รถไฟมาแล้วนะคะ แล้วก็มีรถติดด้วย นี่มหาชนนะคะ ยกกล้องกันทุกคนเลย ไม่รู้รถไฟจะมาทางไหนเนาะ มาแล้ว รถไฟมาแล้ว อันนี้นะคะก็มาถ่ายเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะ แล้วอันนี้เป็นความน่ารัก ถ้าเราจะข้ามถนนนี่เราก็ถือธงนะคะ แล้วก็ขอทางข้ามนะ แต่ตรงนี้แบบคนเยอะจริงๆ ก็มันก็เป็นจุดที่สวยงามอะนะ เพราะว่าเราเก็บได้หมดเลยทั้งเอโนชิมะตรงนั้นนะคะ มีทะเล แล้วก็ตรงนี้นะ ก็เป็นฉากหนึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นนะคะ ไป เราก็ได้เวลา หลังจากอันนี้เราข้ามกัน คิดว่าน่าจะได้เวลากลับแล้วเนาะ
จะลงไปเดินที่หาด
ไม่เดินอ่ะ โอ้อันนี้ก็สวยนะพี่โอ๊คมุมเนี้ย อันนี้นะคะเรานั่ง Enoden นะมาลงที่สถานีเอโนชิมะนะคะ เพื่อที่จะนั่งโชนันโมโนเรลนะ ไปลงที่โอฟุนะนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพี่อบลุงนะคะ ก็เลยจะพาพี่อบลุงมานั่งนิดนึง เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะคะ นั่งรถไฟโชนันโมโนเรลนะคะ จากสถานีเอโนชิมะไปยังสถานีโอฟุนะนะ เผื่อว่าใครอยากลองนะคะ จริงๆสาวแซ่บเคยนั่งแล้วแหละ แต่ว่าพี่อบลุงยังไม่เคยนั่งนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามานั่งกัน โอ้ฟูจิซัง
อดพอดี
ฟูจิซัง
โอ้สวยจังเลยอะ
ในเมื่อเราขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ขึ้นรถไฟไม่ทันนะ แต่เราได้เห็นฟูจิซังอะทุกคน สวยไหมลิบลับอยู่ตรงนั้นนะ พี่โอ๊คต้องเอาโซนี่อันใหญ่ซูม
สวยมากเลย
โอ้ย เป็นวิวแบบว่าพระอาทิตย์กำลังตกดินนะ นี่นะคะเป็นจุดชมวิวเพื่อนสามารถขึ้นมาชมได้นะคะ บนสถานีโชนันโมโนเรลนะ เห็นฟูจิใหญ่เบิ่ม ตอนแรกคิดว่าจะไม่เห็นแล้ว ดีใจอ่ะ อันนี้ก็เป็นรถไฟโชนันโมโนเรลนะคะ เขาก็จะวิ่งโอฟุนะปลายทางโชนันเอโนชิมะนะ ก็คือสถานีที่เราขึ้นอยู่นี้นะคะ นี่มีแบบที่นั่งสำหรับผู้บกพร่องทางร่างกายด้วยนะคะ เปิดแล้ว โอเค เราเข้ามาด้านในกันเลย มีไหม ที่นั่งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นั่งหันหน้าเข้าหากันเนาะ มีบรรยากาศ
คนไม่เยอะ
ลมเย็นๆนะ มีที่นั่ง priority อยู่ฝั่งนั้นนะ แล้วข้างบนนี้มีแหลก อันนี้วางของได้หรอ ไม่ได้ อันนี้เขาเปิดหน้าต่างนะ ครั้งแรกไหมพี่โอ๊ค
ครั้งแรกเลย
เริ่มแล้วนะคะ รถไฟเริ่มออกแล้วเด้อ อันนี้ก็เป็นรถไฟโมโนเรลใช่ไหม พุ่งแรงเหมือนกันนะ นี่เราก็นั่งสุดสายเลยนะ โอ้ มืดตึ๊ด <laughs> มองไม่เห็นอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเอโนชิมะเนาะ แล้วก็อยากลองนั่งรถไฟโมโนเรลนะคะ แล้วก็กลับเส้นทางนี้ก็ได้ ช่วงกลางวันมันก็จะสวยดี เพราะว่าจะได้เห็นวิวเมืองนะคะ อันนี้กลางคืนเราก็มองไม่เห็นอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ